สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเข้าครัวกันนะคะ ย่าก็ อยากกินพะโล้เนาะ เห็นหลายๆบ้านก็ทำพะโล้แล้วก็นึกถึงอยากกิน ก็เลยมาทำเองมั่ง จะทำเฉยๆมันก็ไม่ดูไม่ดีเนาะ เราก็เลยมาทำคลิปสักหน่อยนึงนะคะ ย่าก็ตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วก็เอามาผัด ผัดเครื่องก่อนนะคะทุกคน ย่าก็จะผัดทุกอย่างเลยนะคะ เครื่องที่ใส่ก็จะผัดทุกๆอย่าง งานนี้ก็ งานนี้ก็ขาดนะคะ ขาดเต้าหู้นะคะ แล้วก็ขาดผักชี เอ่อ ผักชีมัน <laughs> มัน ไม่โอเค ก็เลยได้แค่รากมันมาโขลกเนาะ ก็เลย ไม่มีผักชีโรยหน้านะคะ เรามีแต่ รากมันมาตำ ย่าก็ใส่ซอสฝาเขียวใส่ ซีอิ๊วหวานนะคะ ย่าก็จะใส่เกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาล ผัดลงไปเลยนะคะ อันนี้เกลือนะคะ หลายบ้านก็จะทำไม่เหมือนกันเนาะ แต่มันก็ออกมาหน้าตาไม่แตกต่างกันนะคะทุกคน การทำของแต่ละบ้านมันก็ จะไม่เหมือนกัน มาดูวิธีทำของย่าเนาะ ย่าก็จะผัดเครื่องก่อนนะคะ พอเกลือน้ำตาลมันละลายดีย่าก็เอาหมูลงเลยนะคะ ผัด ผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ วันนี้ย่าก็ซื้อหมูมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนนู้นเนาะ พาเด็กไปเดินขายนมกันเมื่อวันอาทิตย์ ย่าก็มาแวะซื้อหมูหมดไปเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ต้มไข่เข้าสิบกว่าใบ เพราะไม่ได้กินคนเดียวเนาะ หมวยด้วยลูกชายด้วยลูกสะใภ้ด้วย ให้มันสุกในกระทะเลยนะคะทุกคน ให้มันสุกเลย แล้วเราก็มาตั้งน้ำค่ะ ย่าก็ตั้งน้ำ แล้วก็เอาหมูเนี่ยในกระทะลงไปใน ในน้ำเนาะ แล้วก็เคี่ยวมันไป ก็แค่ชิมรสชาติที่เราถูกใจเนาะ เอาที่เราถูกใจเนาะ ไม่ต้องถูกใจใครนะ ถูกใจเรา จะเห็นว่าแค่แปดเก้านาทีที่ย่าทำกับข้าวเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ย่าเคี่ยวอยู่นานนะคะ เคี่ยวอยู่นานมากพอสมควร
อ้าว เลอะเลย อืม
ให้ภาพเล่าเรื่องราวนะคะ ย่าก็ คุยไม่ค่อยเก่งเนาะ ย่าก็บอกเลยตรงๆว่า คุยไม่เก่งก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ ก็ตามคลิปเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ย่าก็ จะทำประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไข่มาใส่นะคะ ก็ต้มไป เคี่ยวไป เออย่าก็ต้มเคี่ยวไปสัก พักหนึ่งเนาะ แล้วย่าก็มาตักให้ดูจริงๆ ย่าตักให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ ความเป็นจริงเนี่ย ย่ายังไม่ได้เอาเอาขึ้นมากินเนาะ ย่าก็ พอพอ ถ่ายคลิปเสร็จแล้วย่าก็เอาลงไปเคี่ยวเหมือนเดิมค่ะ เคี่ยวอีกนานเลยค่ะกว่า ที่จะ เอาขึ้นมามามากินเนาะ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วย่าเคี่ยวอีกนานเลยนะคะ เคี่ยวจน มันเปื่อยดีนะคะ เคี่ยวจนเปื่อยดีเลยนะคะ เออ ย่าก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ พะโล้บ้านคุณย่านะคะ จริงๆแล้วย่ายังยังไม่ได้กินนะคะเนี่ย ย่าตักให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ ย่าก็เทกลับคืนไปเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก็เคี่ยวไปอีกนานเลยค่ะ ย่าก็จะให้ดูเฉยๆว่าหน้าตาพะโล้บ้านย่าเนี่ยก็เป็นแบบนี้เองค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจของพี่ๆน้องๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ